เดี๋ยวดูของเด็กผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวมาดูพิธีการคัดเลือกเด็กผู้หญิงกัน องค์ลูกสมมุติของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
สายรุ้งขอโทษค่ะ เด็กหญิงธัญพรวชิระสุนทรพุทธ ต่อไปหมายเลข9น้องข้าวหอม เด็กหญิงชยาภาตั้งฤดี และคนสุดท้ายน้อง Noodee เด็กหญิงอภัสวรรณศรีสองเมืองค่ะ เราจะใช้วิธีคัดเลือกเหมือนกันนะคะ ในขันมีกี่ใบคะในขันมีกี่ใบคะ สองเช็คแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ่ายรูปค่ะยิ้มหวานค่ะมองกล้องหน่อยนะคะ อ้าวต่อไปจะเป็นการ จับสลากคัดเลือกอีกหนึ่งนะคะ หมายถึงว่ายังไม่ต้องจับใช่ไหม ตื่นเต้นไหมคะเด็กๆพี่ก็ตื่นเต้นค่ะอยากจับด้วยอ่ะ
<laughs> คนละหนึ่งใบนะลูกจับ
เราจะได้คนละหนึ่งใบแล้วไปถือไว้ในมือนะคะยังไม่ต้องแกะนะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะอ้าว เราจะนับถอยหลังนะคะ5 3 2 1จับเลยค่ะ ใครได้ มีป้ายเดี๋ยวป้ายหลุดเลยค่ะน้องข้าวหอมป้ายหลุดค่ะ ไหนมีใครมีใครมีไหมคะโชว์ก่อน คว่ำเลยค่ะคว่ำค่ะ เอาแกะเลยครับ อ้าวแกะเลยค่ะใครได้เราเย่ดังๆเลยนะคะ
ได้
น้องอิงบุญนะคะ น้องของขวัญไม่ได้เด็กเส้นของเรานะคะแต่น้องเขายิ้มส่งสายตาไปที่เช้าเลยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข1และหมายเลข2นะคะน้องอิงบุญนะคะ